อ้าว
สบายดีพี่น้อง
ให้ผักหอมใส่แล้ว
มาเด้อ ถูกใจเลยเด้
เอามาฝึกอีผมมีสีเขียวเลย
อ้าว กินมัน
ใส่ยำ
ได้ปะ
ผงจังใส่เขาจะไปใส่ตอนต้ม
มาพี่น้อง เออตำบักหุ่ง
สบายดีเด้ออีกทีทุกคน
ข้าวยังซัวข้าวเย็นมาสิจกมา
มา
เขาเย็นหัวติดหนัง
เฮ้ย
โต
แล้วก็ให้ร้านเนี่ยเฮ้ย
เอามา
นี่เด้อ อยากจับมาทำ
ลุงเอ้ยลูก ลุง
กินสายเนาะ
ลุงเอ้ย ลุง ลุงเอ้ย
มึงจะเอิ้นมันนะกินเลย เอาไว้ให้มัน
จับไปลูกไม่หมอมี น้อย
เอื้อยมาแล้วคนอยากต้มไก่คนว่าพี่น้องเอ้ยก็เลย ให้น้องเคยจับให้
แซ่บ
ตัวใหญ่ๆกว่าเนาะ ที่มันตัวต่ำกันเนี่ยกับตัวหัวมัน
ไก่ มันเป็นได้ไก่
ใหญ่แล้วตัวนี้ เจ้าให้ปลามนนะทำกระปั้นเขาก็ยังอยากให้
ใหญ่กว่า
ผู้ชมพัวกูอยู่จับไก่ตัวหน่อยให้นะ
ไก่อยู่
ลงเบิ่งก่อนแล้ว
เห็ดคล้ายหนาคล้ายตาเด้อวะ จับไก่ตัวหน่อยให้ป้าป้าบ่อิ่มเลยได้
ลืม กินบะเทือน
ก็บอกจับตัวยังไงให้
ไงแล้วก็บ่แซ่บ
ยังว่าก็โต
ตอนนี้พอดีกินเนาะ
สำนีพอดี
สำนี่อะนะโตสำนี่อันนั้นมันน้อยกว่าตัวนี้นะมน
ใหญ่หลายกระดูกมันแข็งยาก
ก็อยากให้อยู่เมื่อนั้น
มือนั้นบ่เห็นตัวนี้ มันนอนจ้ะ
จับไก่ตัวที่ใหญ่นะ
มันนอนอยู่มั่วมันมั่วซั่วไป บางมื้อก็นอนอยู่นี่ บางมื้อก็นอนอยู่ในคอก
น้ำป้ามาเราก็ยังเต็มที่กับเฮาโตก็จับสำทำนี่
เราเป็นยังบ่
บอกแล้วก็ให้โตก็ได้
มันเป็นอย่างนี้
ไปว่าตลอดได้จนมีมนนะ ต้องบอกนะ ต้องหู้ว่าคนใดเป็นคนใด ต้องให้เข้าใจ มันคือมาฆ่าตัวหวงอยู่ห่างบ่แม่นนะ แต่ย่ามป้ามาป้าบ่ได้เคยมีคำหวงหยังกับตัว คือสุกิน
น้อง ไอ้มันหัวมันจับบ่เห็นยังว่าอยู่
ต้องเข้าใจ
ตำบักหุ่งแซ่บ
ป้าก็บ่เคยขี้ถี่โตโตก็จะไปหาขี้ถี่ป้า มันบ่แม่นแนว ก็บอกจะไว้
แต่เนาะเอาโตะ บอล
คนใกล้ชิดเบิ่งเอา
เขาอยากหัวเนาะ
ไผแน่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต้องจื้อไว้
จะตะอักอยู่
แม่นหรอแม่น้อย
เขาอุ้ยอยู่
แม่นแม่น
มันคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โตโตไปขี้ถี่เขาบ่ถูกต้อง มีหัวน้อยมีสิภาวะมี บ่คิด คอยเอาบอกผัวคอยตลอดนะ แล้วมันบ่ฮู้คิดนะ
แซ่บกระดูกอ่อนเลย
พ่อเฒ่าตานายต้องนับถือ เขาเป็นเคยเขามา ตาลุง คือกันกับไผ่แต่งเขาเฮือนนะได้เนาะ ต้องนับถือคือทางนั้น คันไผ่แต่งไปนะพี่น้อง แต่งไปเฮือนยาแบบนี้ ซักผ้าซักแพรให้ปู่ให้ย่า เห็ดดาบเห็ดกินตื่นเลิกลูกเศร้าแล้ว ข่อยโชคดีมองว่าข่อย บ่ได้แม่นไผ่แต่งไป ข่อยแต่ง เคยสู่
แซ่บเลยเนอะ
เขาบอกเคยสู่ทุกอย่างนับจะเทมเหรียญหนึ่งเจ้าต้องมาสู่พระเฒ่าตานาย เข้าใจหรือบอก
อืมเข้าใจไปแล้ว
พยายามจะบอกเข้าใจเขาก็เลยบอก
คอยไปปูหนึ่งเขาให้กินได้สักหน่อย
อืม
<laughs> ลูกไฟนอนตื่นสวย ปูได้หนึ่งเขาให้กินปูกับยา
ใหญ่แล้วก็ต้อง โง่อันใดเป็นอันใด เฒ่าแนวหนึ่งเฒ่าแนวหนึ่งป้าแนวหนึ่ง
เขาแล้วหนึ่งให้กินแต่เรากินเห็นไหมเรากิน
เดี๋ยวก็เบิ่งน้ำผู้ใดเห็ดน้ำเฮา
อืม
ผู้ใดบ่เห็ดน้ำเฮาต้องจื้อไว้ ยามที่เฮาก็ต้องเห็ด ใจถึงเห็ดอยากให้เห็ดให้เนื้อเราโลด
ข่อยหาดีอยู่ได้ปูได้ยาดีแล้วข่อยเท่าหน่อย
เออ
พ่อไอ้เพชรเราดีแล้ว
อืมลูกหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำมันเจ้ากินบ่
เฮ้ยเราดูกระตีซีเราหนึ่งเขา
เขาเห็ดให้เฮาทำนี่
อืม
เขาเห็ดในเนื้อเขาอีก เห็ดแล้วนั่นโลด
บ่เคยว่าบ่เคยจม
อืม
ด่าผัวนี่ด่าคามหน้าคามตาเลยนะ
เออ
บักพี่หาบักพี่หุงมึง
เอาเราบ่ว่าบ่เราบ่ว่าบ่นะ
แล้ว แล้วให้ไอ้เพชร
เออ
เฮ้ยด่ามึงเศร้าไหมเพชรมึงเศร้านี้จากมัน อย่างนี้จากมันมึงหูมันเป็นแนวนั้นของสัตว์ได้
อืม
มาเด้ออ้นเด้อ
ปู เอามือปูแหลมเด้อพี่น้องว่าคุณปูแหลมมันค่ะ นี่แม่เพชรเราให้ลูกชายเราปุ่นเราไม่ได้ให้ข่อย
มันตั้งดีเนาะจันเนาะ เออ
น้องนุ่งคือกัน ผู้ใดที่ได้กินแห้งก็ผู้ใดบ่ได้กินแห้งจื้อไว้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สอนได้เนาะอ้น
ผู้ใดที่ซอยเฮา
ป้าถ้าจะ
ด้วยความเต็มใจด้วยน้ำพักน้ำแรง
ถูกต้อง
เออพงเมฆเอานี่เมฆเมฆ
ให้จื้อไว้
อืมแซ่บกินได้ไหม ตอนนั้นเราไปชน
ยามที่เขาก็ต้องเห็ดกับเขาเต็มที่เพื่อนกับเขาเห็ดกับเขาเต็มที่
เนาะเอากิน กินไปกินเขาเผ็ดเผ็ดเผ็ดอยู่ได้
อย่าละเลยความเอาใจใส่ตัวนี้อย่าละเลยเลยแหละ
ได้ผัวเด็กน้อยก็ต้องสอนเอาอดเลย ว่าที่ซะ
บริหูได้ผัวข่อยได้ต้องบอก
บางอย่างก็เขาก็บู๊
คนบ่อยากให้ละเลยตัวนี้
บ่
เขาคน
เรื่อง
เด็กแล้ว
บ่ได้ออกเงินออกซานเนาะ
พี่น้อง
27 28แล้วบ่เด็กแล้ว
สามยิบเลยเนาะ
มันว่าเด็กอะไรสิ 30 แล้ว
เออก็ยัง
30แล้วยัง
ไป
มันหักคิดบ่ได้ซื่อ
ถือว่าแบบว่า เขาหันบ่มีประสบการณ์ ยังบ่ทันรู้จัก
เอาเข้า
ต่อแปดนะ
เขาแปดแล้วบ่ ก็สิ30แล้วเด้บ่ได้น้อยปานใด ถือว่า
อยากให้แก้หัก
เฒ่าได้นางไว้เฒ่าได้
ไม่เขาว่า
แซ่บอันนี้ช่วย เอามาเย็นอยู่ในหม้อค่ะ น้ำต้มของเรา
เนาะ คันพี่น้องคนใดนี่บ่เคยซอยเหลือเจ้ายามเจ้าลำบากบ่เคยโทรหน้าเขามายามเขาโทรหาบ่
ได้ครับ
กินอะไรกันบางคนแล้วก็กิน
เคย หยุด
ตำหูก็ช่วงไป
ยามเขาลำบากเขาก็ปฏิเสธคือกัน อย่ามาโทษเขาทีหลังสิจ๊ะ
มึงได้แล้วมากินอด
แม่นว่าแม่น้อย
ได้ใช้ก็ได้
นี่มักต้องนี่มักต้อง
ยามเขาลำบากเขาโทรมาเนาะยามเขาลำบากเขาโทรหาเขาได้ ยามเขาลำบากเขาซอยเรือเขาโบถ้าเขาบ่ซอยเรือก็คือจบเลย
เลยน้องก็อย่าได้เนาะ
เอ้ยน้องก็อย่าเลย
มันต้องเห็นกันเวลาเดือดร้อนนี่แหละ ก็ถือนี่ เขาเดือดร้อนมาเขายื่นมือเขามาซอยก็คือโอเค
ต้องซอยกันบ่มีก็ต้องค้นคั่วซอยกัน จังซี่ซะ คำว่าพี่น้องจังคำว่าหักว่าแพง
เย็นเย็น
เฮ็ดน้ำก็ต้องเฮ็ดด้วยใจอีกเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดด้วยแก้หน้าเฮาก็เบิ่งออกเขาว่าคบกันหลายปี เฮ็ดด้วยแก้หน้าก็บ่เอา
เวลาคอยเดินอยู่บ่
เดิน เดินอยู่
เฮ็ดด้วยแบบ เขาเอิ้นว่าเสียหญ้าพกขี่ม้าน่ะบ่เอาอันนั้นน่ะ
หากะ 8 นาที ตักไปแม่นั่นสมนกระลาย เอามาหุงแล้วมันเหลือเกลืออะไรตักไป
ต้องเหรอ
เสียหญ้าพกขี่ม้าน่ะบ่เอาเด้อ
ผสมกัน เอาแม่เขา
เอาไว้นุ่มเนาะ
จงไว้มัน
ไป
ใส่มันกินแบบ
ตกปลาหน้าบ่
เฮ็ดหยังต้องจริงใจ
กินต้มมาแม่ต้มไก่มาแม่ ต้มไก่มาเนี่ยเขากินเหรอ
อ้าวขาไก่
เขาผ่าไก่
บึ้งแบบ
เบิร์ดได้ไหมเฮ้ย
บึ้งแล้ว
ไก่น้อย
เออต้มไก่น้อย
ไก่น้อย
จงไว้นุ่มสองตอน
ฮัลโหล
เอาไปเลยบ่วงข่อยนางทิ้งเอามาแม่บ่วงข่อย
ข่อย ข่อยยังไม่ได้กินยังเลยนะข่อยกันนะ
ไอ้ไซเขาบ่ได้เอาไป
ไปจะออกไปไหมจ๊ะโอ้เดี๋ยวใส่ลูกเนาะ
กินเลยแซ่บแซ่บที่สุด
ไก่อ่อน
ลูกให้ข่อยไปซื้อให้บ่
เอากินน้ำกันเหรอ
คนที่มาอีกแล้วค่ะผู้ชม
เอาปะปะปะ ปะปะปะมุน
เห็นไหม
นี่
อยากกินสม
ปะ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 เนาะ จับเราเราปะปะปะ แล้วเขาก็เฮียนเบา
ลมฝนสิมาเลย
นอนประมวลลมเลย
ความ
เบาต่อได้
ลงไปเดียวเหรอ
ชุดใจ
ค่อยช่วงไง
ทางผัวคือกัน
มาในงานเท่าไรเนี่ยอ้นซื้อมาเท่าไหร่ฮะ
เอ้ยน้องผัวนี่คนใดซอยเหลือข่อยนี่ข่อยสิจื้อเลยน่ะ
อืม
ถ้าคนใดบ่เคยซอยเหลือข่อยนี่อยากมากินแต่น้ำข่อยนี่ข่อยก็สิจื้อเลยแหละ
จะคงอยู่ อันนี้คืออะไร
ไม่ต้องขอเองก็คือกัน
เอาน้องเจ้าทำมันบ่มีไผพึ่ง มันพึ่งบ่ได้
เอาน้องของมึงไปดู
มีแต่คอยกับเจ้าพึ่งกัน
เขาบ่มีได้สัก
บ่มีบ่เอา
ที่พึ่งได้เด้อไอ้น้องเด้อมีแต่นางมนต์กับข่อยเท่านั้น ข่อยพึ่งล่าล่าพึ่งข่อย
เออ สองคนพวกเจ้าเบิ่งกันเองนะเนาะ
คนอื่น แม่น
สองคนผม
คนอื่นถามว่าเขากี่ทีเขาบอกกี่ทีแต่เขาบ่มี
อืม
ไว้น้องมุข่อยบ่มีคนกี่ทีเขาหน่อย
แม่นแม่น
อืม
ข่อยยอมรับตัวนี้
แม่บักเค็งเนี่ยคือกัน
เออ
บ่แม่นคนขี้ดี
ทุดดูหันทุ่มน้ำพี่น้ำน้อง
เออ
บ่มี
ทำเรามีอ่ะ
บ่มีหาย
เราบ่มีเนาะ
เบิ้ลคือกัน
ทำไม
เอาไม่รู้
มีดปาดจวบเลย
บ่ได้ว่ามึงเงินมึงเงินกูบ่มี
คือไปกินกิน
ขอแต่มีจกแล้ว
มันต้องแม่เธอได้
โอ้มันเป็นยังไง
เอาลูกเอา
ต้น
บอกว่า
ตักมัน
อ้าวมัน
แพ้อีแม่
บ่หวาน ตายได้ตัวของมัน
ตาย
เอาเนี่ย
ถ้าชอบไปผู้หญิงที่หักนะ
โอ้ยผู้หญิงคนนั้นก็บอกเอาแล้วมันแล้ว
มีหลายครอบครัว มีละหญิงสองลืมพี่ลืมน้องนั่นน่ะ
มันแล้ว
ก็สร้างมัน
ครึ่งหนึ่ง
ไปบ้าง
ไปแล้ว
ได้แล้วพี่น้องพอแล้ว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ้า
บ๊ายบาย
พอ